สาธิตการสวนปัสสาวะหรือ Catheterization นะคะขั้นตอนแรกเราล้างมือและสวมถุงมือสะอาดนะคะ ตรวจสอบชื่อนามสกุลผู้ป่วยให้ถูกต้องแจ้งให้ผู้ป่วยทราบว่าจะทำการสวนปัสสาวะให้ผู้ป่วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราปิดประตูกั้นบ้านให้เรียบร้อยปิดตาให้ผู้ป่วยปูผ้ายางกันเปื้อนสอดหม้อนอนให้ผู้ป่วยนะคะจัดท่าผู้ป่วยนะคะในผู้ป่วยหญิงให้อยู่ในท่านอนหงายชันเข่าหรือ dorsal recumbent position ค่ะแต่ผู้ป่วยชายให้นอนหงายแยกขาออกเล็กน้อยหรือท่า dorsal position ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการเปิดเซฟสอดปัสสาวะค่ะ ข้างนอกเราจะใช้เครื่องมือในการเปิดค่ะ ข้างในจะใช้ transfer forceps นะคะ ภายในเซตนะคะจะมี tooth forceps หนึ่งอันค่ะ ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางหนึ่งผืนค่ะ ผ้าก๊อซหนึ่งผืนค่ะ เอเทวาเจลลงบนผ้าก๊อซค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการ flushing ให้ผู้ป่วยก่อนค่ะพยายามยาเซฟอนหนึ่งต่อร้อยในค่ะนะคะ ราดน้ำยาลงบนบริเวณหัวหนาวผู้ป่วยค่ะ จากนี้ก้อนที่หนึ่งนะคะเช็ดบริเวณเช็ดบนหัวหนาวจากซ้ายไปขวา ก้อนที่สองนะคะเช็ดแคมนอก ด้านไกลตัวจากบนลงล่างจนถึงทวารหนักก้อนที่สามเช็ดแคมนอกด้านใกล้ตัวจากบนลงล่างจนถึงทวารหนัก ก้อนที่สี่ใช้มือแหวกนะคะและเช็ดแคมในด้านไกลตัวจากบนลงล่างจนถึงทวารหนัก ก้อนที่ห้าเช็ดแคมในด้านใกล้ตัวจากบนลงล่างจนถึงทวารหนัก ก้อนที่หกเช็ดจากคลิตอริสลงด้านล่างจนถึงทวารหนักค่ะ หลังจากนั้นใช้สำลีแห้งเช็ดโดยขั้นตอนเดียวกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปนะคะให้เรารับการสวนปัสสาวะให้ผู้ป่วยได้เลยค่ะงานว่านอนหกนะคะ ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางนะคะนำมาปิดไว้บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ สาย Foley cath นะคะ ปลายสายด้านที่เป็นรูนะคะใส่ไว้ในขัดค่ะ หัวลื่นปลายสาย ด้วยเคปอันจริงนะคะ เอาวางไว้บริเวณหว่างขาของผู้ป่วยค่ะ แล้วก็จะให้คุณทราบก่อนนะคะว่าเราจะใส่สายสวนเข้าไปเดี๋ยวให้เราค่อยๆใส่สายสวนเข้าไปนะคะเดี๋ยวประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำใส่หินที่ เติมน้ำด่างไว้ในนี้ สิบซีซีนะคะมาต่อไว้ที่ปลายสาย Foley cath นะคะ แล้วก็เติมน้ำเติมน้ำเข้าไป สิบซีซีค่ะมาถอดเส้นนี้ออก เติมผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางลงไปนะคะ ตามถุงมือแวะมาค่ะ วัดปลายสายนะคะ ต่อกับ สาย Foley cath นะคะ แล้วแขวนถุง urine bag ไว้ข้างเตียงผู้ป่วยนะคะ ให้งูและอัดไปไว้เอาขนาดกระเพาะปัสสาวะผู้ป่วยค่ะ จากนั้นนะคะใช้ในพอพลาสเตอร์นะคะแปะ สาย Foley cath ไว้ที่ผู้ป่วยนะคะเป็นผู้ป่วยจะแปะไว้ที่หน้าขาผู้ป่วยชายจะแปะไว้ที่หน้าท้องนะคะเพื่อป้องกันการติดน้ำของสายป้องกันไฟนะคะ หลังจากนั้นนำอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ออกนะคะ จะท่าผู้ป่วยให้ท่าที่สบายนะคะแล้วก็แจ้งให้ผู้ป่วยทราบว่าทำการใส่สายสวนปัสสาวะให้ผลเรียบร้อยแล้วให้คำแนะนำผู้ป่วยนะคะว่าถ้ามีอาการแสบขัดหรือน้ำปัสสาวะรั่วซึมให้รีบแจ้งพยาบาลค่ะแล้วก็ห้ามดึงสายออกเองเด็ดขาดแล้วก็ให้ถุงปัสสาวะให้ถุงเอาน้ำปัสสาวะในถุงและหลับตักก่อนกระเพาะปัสสาวะของผู้ป่วยตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อคุณหมอให้เรานำอ่ามาถอดสายสวนให้ผู้ป่วยออก ขั้นตอนนะคะ ให้เรานำสายนิ้ว ต่อเข้ากับปลายสายสวน หน้าที่สีนะคะแล้วก็ดูดน้ำออกมานะคะสิบซีซีที่เรา ที่เราดันเข้าไปตรงนี้นะคะดูดออกมาให้หมดนะคะ หลังจากนั้นให้เราแกะพลาสเตอร์ออกค่ะ เราแจ้งให้ผู้ป่วยทราบนะคะว่าเราจะทำการถอดสายสวนออกไปแล้วนะคะแล้วเราก็ค่อยๆถอดสายสวนออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรา เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ น้ำปัสสาวะนะคะที่อยู่ในถุง urine bag ให้เราเทในลงในหม้อร้อนนะคะแล้วก็นำไปเททิ้งลงในชักโครกนะคะ ส่วนถุง urine bag แล้วก็สาย Foley cath อ่าแล้วก็syringe ถุงที่ใช้แล้วและสำลีนะคะทิ้งในถังขยะติดเชื้อ ส่วน หม้อว่านอนถัง แล้วก็ช้างไตนะคะนำไปล้างด้วยน้ำสบู่ให้สะอาดแล้วก็ผ้าให้แห้งค่ะ ส่วนข้างของเซฟเปียผ้าเสี่ยงจากการใส่ในถังผ้าเปื้อนนะคะนำผ้าปิดฝาออกให้ผู้ป่วยด้วยนะคะ ขอจบการสาธิตการสวนปัสสาวะให้ผู้ป่วยค่ะ